ล้านเจ้า
ราคานี่
เจ้า
คือมาคุยกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาชมที่ดินสองไร่กว่าบ้านฟาร์มนะครับ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะครับ ติดถนนนะครับแปลงนี้ติดถนนติดถนนหลักในหมู่บ้านเลยนะครับ ติดถนนหลักในหมู่บ้านเลย แปลงนี้จะมีบ้านอยู่สองหลังนะครับหน้าที่ดินกว้างมากเลยนะครับ พาเพื่อนๆไปชมนะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัวบ้านนะครับตัวบ้านที่หนึ่งนะครับ ตัวบ้านหลักเลยนะครับบ้านยาย ยายเจ้าของแกบอกว่าราคาเก้าล้านนี่แกขายราคานี้เลยนะครับ เพื่อนๆสนใจเข้ามา คุยกับแกได้เลยนะครับ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการใกล้สนามบินนะครับแปลงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบ้านหลังที่สองนะครับ เจ้าของบ้านให้หมดเลยนะครับ ราคานี้ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมในส่วนของหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านติดถนนนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างติดถนนเลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามีความกว้างความลึกเท่าไหร่นะครับ โฉนดเป็นโฉนดสองใบนะครับ เจ้าของหนึ่งบุคคลนะครับ โฉนดแบ่งเป็นสองแปลงนะครับแต่เจ้าของคนเดียวกันนะครับ มีรั้วนะครับมีรั้ว รั้วโบราณนะครับ น่าจะเป็นรั้วโบราณ นะครับสุดเขตแนวรั้วนี่ ไม่รู้ว่าหาหมุดโฉนดเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกัน สุดเขตแนวรั้วต้นนี้ น่าจะหาไม่เจอแล้วนะครับหญ้ารกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนๆดูนะคร่าวๆนะครับ ตรงที่ผมดูคร่าวๆอยู่ตอนนี้ก็ น่าจะมีอยู่ที่หกสิบเมตรได้นะครับความกว้างของหน้าที่ดินนะครับ รวมสองแปลงนี่ จะเป็น ออกสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับติดถนนสองด้านนะครับ แปลงนี้ติดถนนสองด้านเลย แปลงนี้เปิดหน้าบ้านค้าขายได้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่รีวิวมานี่ผมก็ เอ่อ จะเคยรีวิวแปลง ราคาประมาณนี้นะครับ แต่มันเป็นความประสงค์ของเจ้าของนะครับ ผมเขตนี้เขาขายกันอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าใกล้สนามบินใกล้ศูนย์ราชการนะครับ ใกล้ตัวเมืองเชียงรายนะครับ ครับสภาพบ้าน บ้านเป็นบ้านปูนครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ ตัวบ้านยังสภาพดีนะครับ ภายในมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้นานาพันธุ์เลยนะครับ ผู้คนสัญจรเยอะนะครับ ถนนเส้นนี้ อยู่ตรงข้ามคริสตจักรนะครับ คริสตจักรของพระเจ้านะครับ เป็น เป็นโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวข้าง ถนนอีกด้านหนึ่งนะครับ ของตัว ด้านข้างนะครับ ถนนด้านข้างนะครับ ถนนด้านข้างเป็นลำเหมืองนะครับ เป็นลำเหมืองนะครับ ด้านข้างเป็นลำเหมือง แล้วก็มีถนนนะครับ ถนนสาธารณะนะครับ ถนนในซอยนะครับ ในซอย ปากทางมีเซเว่นนะครับ ปากทางมีเซเว่นมีธนาคารนะครับ เดี๋ยวขาออกเดี๋ยวผมจะถ่ายดิให้ดูอีกทีนะครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณบ้านกันนะครับ บริเวณบ้าน บริเวณบ้านก็ถือว่าร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นใช้ได้เลยนะครับ ตามแบบฉบับของ คนทางเหนือนะครับ บ้านน่าอยู่มากนะครับ อ่าด้านหลังนี่เป็นมีหัวกอมหัวครับ
มีดอก รั่วหลอกครบชิดหมด มันเป็นรั่วไม่ไผ่
เดินปีบ
มันเป็นมันเป็นลวดหนามแล้วก็เอานั่นไม่ไผ่เตี้ย
ตีตีก็ไม่เขียวๆเนี่ยครับ ตึกตึกเนี่ยเนาะ
แดงแดงหัวมันอยู่นี่หรอ
อ๋อด้านหลังก็ไปทำเป็นแนวรั้วโบราณนะครับ แปลงนี้ออกจะหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างหลังก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ หลังนี่ กะด้วยสายตาก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับแนวรั้ว แนวรั้วก็จะเป็นพุ่มไม้นะครับ เป็นพุ่มไม้เป็นรั้วสังกะสีนะครับโบราณ อยู่หลังด้านพุ่มไม้นี่ไปอีกนะครับ แปลงนี้เจ้าของคนใหม่นี่ซื้อไม่ต้องทำอะไรมากแล้วนะครับ มีต้นไม้ ให้เก็บกินนะครับมีผลผลิต มีแปลงผักนะครับ แปลงผักเล็กๆมี เลี้ยงอะไรด้วยครับเนี่ย เลี้ยงปูเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ด้วยนะครับ แปลงผัก ถือว่าทำได้สวยเลยนะครับ นี่ครับแนวเขตของแนวรั้วนะครับติดเพื่อนบ้านนะครับ จะเป็นรั้วโบราณนะครับ แนวเขตแนวรั้วนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านจะเป็นรั้วโบราณนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะครับ เจ้าของดูแลดีมากเลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ เจ้าของยังเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวพันธุ์ไว้ด้วยนะครับ ภายในบ้าน แต่ไม่มีกลิ่นนะครับผมไม่ได้กลิ่น ดูไปทางไหนก็ เย็นหูเย็นตาเลยนะครับ สะอาดสะอ้าน ขนาดคอกวัวนะครับยังสะอาดนะครับ
ประมาณ
นะครับแนวเขตแนวรั้วข้างบ้านก็เป็น รั้วโบราณนะครับ มีแนวเขตชัดเจนนะครับ อ่าเป็น ลวดหนามนะครับเป็นลวดหนามหญ้าค่อนข้างจะขึ้นนะครับ นะครับฝั่งนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆออกไปทาง ศูนย์ราชการนะครับ อ่าอันนี้ทางหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกไปทางศูนย์ราชการได้นะครับเลี้ยวซ้ายก็ เลาะข้างสนามบินนะครับออกไปทางสนามบินได้นะครับ ถนนค่อนข้างกว้างนะครับถนนค่อนข้างกว้างเลย ละแวกใกล้เคียงนะครับมีแต่หมู่บ้านจัดสรรนะครับหมู่บ้านจัดสรร โครงการจัดสรร หน้า หน้าซอยมีเซเว่นด้วยนะครับ มีธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับธกสนะครับ อันนี้หน้าปากซอยนะครับ เข้าแปลงเข้าซอยสี่นะครับบ้านหลังนี้เข้าซอยสี่ เลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองเชียงรายเข้าไปที่ศูนย์ราชการเลี้ยวซ้ายก็ไปทาง เวียงชัยนะครับ วังเหนือ ไปได้หลายทางนะครับ เข้าเมืองประมาณสามกิโลนะครับ สามกิโล ผมสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ทักทายกันมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ นะครับ มาคุยกับยายแกได้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมแนบไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ติดตามต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้พวกคุณนี่ค่ะ